ทะทรงเป็นดวงใจไทยทั้งผอง พระเกียรติก้องเกริกไกรแผ่ไพศาล พระเมตตาต่อผองชนผลตระการ เกินจดจารอนันต์กิจทั่วทิศไทย ศิลปาชีพเสริมส่งดำรงค่า ทั่วแหล่งหล้าลือเลื่องเรืองสมัย เหล่าประชาทั้งปวงน้อมดวงใจ ขอถวายพระพรชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวนิรุบลแสงทอง พนักงานคุมประพฤติชำนาญการ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตรัง